สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่อง ราชันย์ผู้โดดเดี่ยวในตอนที่ สี่สิบสี่ กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ นั่นเขาแสดงอาการอะไรออกมา น่าจะเป็นเราเข้าใจผิดตอนที่นอนหลับฝันหรือเปล่า หรือท่าทางเย็นชาแบบนั้นของเขาจริงๆแล้ว คือแสร้งทำเพื่อรักษาบารมีของฮ่องเต้ อย่างนั้นก็ลองทดสอบเขาสักหน่อย ทำไมวันนี้นึกอยากจะนัดข้าออกมาเดินเล่นล่ะ ก่อนหน้านี้เรื่องอุทกภัยยุ่งจนเท้าอยู่ไม่ติดที่ช่วงนี้ก็ต้องพักผ่อนสักหน่อย อ๊ะ ฝ่าบาทดูสิในสวนดอกไม้มีแมวน้อยด้วย ในพระราชวังทำไมถึงมีสัตว์ด้วยล่ะ ใครก็ได้มานี่ เดี๋ยว น่ารักขนาดนี้ เฮ้อ ฝ่าบาทอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะ รอกระหม่อมเดี๋ยวกระหม่อมจะไปหยิบของหน่อย นานแล้วที่ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ ขนนุ่มจัง ท่าทางเย็นชาแบบนั้นเสแสร้งจริงๆด้วย ทำไมดุกับข้าขนาดนี้ล่ะ เมื่อครู่ยังดีๆอยู่เลยแท้ๆ เพราะตัวข้ามีตรงไหนที่ทำให้มันไม่ชอบหรือ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ หรือว่าเพราะสนมซูค่อนข้างหอม ช่างเถอะ จะยังไงเล่นตัวเล็กก็แบบนี้ ชายผู้นี้มีสองหน้าด้วยสินะ แต่ดูเหมือนข้าจะเข้าใจความลับอีกอย่างของเขาแล้ว เจ้ากลับมาแล้ว ของที่เจ้าไปหยิบล่ะ กระหม่อมหยิบมาแล้ว ฮะ เมื่อครู่กระหม่อมเห็นหมดแล้ว ให้เงินกระหม่อมสักพันชั่ง ไม่อย่างนั้นกระหม่อมจะพูดเรื่องเมื่อครู่ที่เห็นออกไป เจ้าจงใจรึ เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นในหน้าจอเลยเนาะ เข้าไปอ่านได้ที่ Facebook เลยนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ